ค่ำแล้ว เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว 6 โมงครึ่งแล้วยังบ่เห็นมีไผมาอยู่ เหรอ บ้า สวัสดีจ้า สบายดี สบายดี ช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องอลิสมาอีกแล้ว อ่ะ สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีจ้า นางมารับเงิน เออ วันนี้จ่ายเงินเดือน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ทำ
สบายดี
29 หรือ 30 มื้อนี้ มื้อนี้ที่ 30 แล้ว ปกติจ่ายตั้งแต่วันที่ 23 24 แต่ว่าเดือนนี้นะ ดำนาพี่น้องยาก บ่มีเวลาจ่ายเงินลูกน้อง ดำนาแล้ว แล้วก็หั้นก็สิมีเวลามาจ่ายแหละ พอดีสิ้นเดือนพอดีแล้ว วันนี้ 30
ยืน
ยืน ยืนเร็วๆ ยืนเร็วๆ นางออกมากับยายรวยพี่น้องจ๋า
สบายดีจ้า เอ้า สบายดี
ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึง
หัวเฉย มันบ่ได้ย้าน มันหัวเฉย หัวเฉย
คันผู้ใดบ่เคยเห็นแล้วมันไห้ เดี๋ยวนี้กูนั่นแน่แหละ ไห้ยาก
ย่านท้องใหญ่บ่
ห้องมันอยู่แต่ในเฮือน
โอ้ย เมื่อก่อนก็ย่านใหญ่
เร็ว เร็ว
ได้เด้อเจ้า
เอาอลิสหน่อย
เร็ว
เล่นไปน้ำแซงแล้วผม
เดินมา เดินมา
เอาไปอยู่ในยายรวยเร็ว
มาลูกมา มา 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 มา
นี่ยายรวยเร็วๆ ยายรวยจะไปงานเขาอีกบ่นี่
ไปดอก เอามือศึกษาเลย ลูกไปก็ได้
เอิ้นเอาเงินก็ยากพี่น้อง โทรหาลูกน้องคู่แฝดก็อยู่ในป่าพุ้น เออ ช่างเขา เขาไปอยากได้ก็ดี อยากให้ได้เงินก็ยาก ยาก ซุมื้อนี่ก็วิ่งตามคนอื่นอยู่ บ่าวหมีเป็นฝ่ายวิ่งตามคนอื่นเด้ แทนที่เขาสิเป็นฝ่ายวิ่งตามบ่าวหมี เออย่านอยากให้เขาได้เงินก็ยาก โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้ก็บ่อยู่ ปาลีเด้ซะ
ถ้าบอกสิมานำหลังสิต้มกบป่น
ช่าง ผู้ใดมาก็ได้ ผู้ใดบ่มาก็บ่ได้ สิบอกให้ เออ บ่ได้ง้อไผแล้ว แท้จริงก็ เขาก็บ่ค่อยได้มาใกล้ดอกซุมื้อนี้ มีเวลาแต่เข้าป่าดำนาแล้วเหรอ
โอ้ย เขาเป็นบ่าวแล้วแห้งแล้ว สิเห็นเขา
เขาก็ไปตามทางเขาแล้ว แต่ว่า
แล้วผู้บ่าว
ในความตั้งใจบ่าวหมีก็คิดว่า เออ ก็สิให้สู่เดือน เขาสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานก็สิให้อยู่เนาะ แต่คันอยากได้หลายกว่าหั้นก็ทำงานเอา แต่ข้าวก็บ่มา โทรหาก็บ่มีไผอยู่
อ่านมาแล้ว
ลูกน้องบ่มีไผมาเลยบ่ยายลี
บ่เห็นค่ะ
โทรหาว่าอยู่ในป่าพุ่น
มา ไปยาหัวเขา
พุ่น ไปหาต่อนกทางชิมอคอนชัย
คือน้ำคือใบ
อาชีพเขาค่ะ
แล้วแต่
เนี่ยเขามา
เขาบ่ได้มาใกล้
ผู้ใด
คือเป็นน้ำ
เทื่อ
เสื้อขาวงุยๆแข็งว่า
ในป่า
เดือน
ลุงเลินเนี่ยบ่ได้มาบ่
เมียมาเลยลุงเลินแล้วก็ญาติเลยเนาะ
อลิสอลิส
บ่โทรหาแล้วว่าดึงเขายังบ่ได้ช่วย
บ่ข้าวของเขาเราเนาะ
เนาะ
อลิสอลิส
อันคอย
เอ้ย
อันเขามานั่น
เพราะฉะนั้น
คนกำลังขึ้นเมืองเด้
มันหายใจ
แต่ว่าอุ่น
บ่าวหมีบ่ต้องง้อไผ
ได้ป่ะ
เมื่อย อยากให้เงินก็ยากยากแต่ละคน
นี่
ตามแล้วตามอีกอยู่
อันนี้
เมื่อยตามผู้อื่นแล้ว
เอาแล้ว
อลิสอลิส
ตามไปดู
คุณยายว่าไผมาก็ได้ไผบ่มาแล้วก็บ่ต้องจ่ายจบนะจ๊ะ นี่
น่ะ
ปกติเดือนนี้ค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องเนาะ ค่าจ้างดำนาก็หมื่นกว่า
อีร้อยมันก็ยังมาลักเงินเดือน
ค่าอยู่ค่ากินอีกก็
ร้อย อีร้อยก็คือเกิดมาลักเงินมาได้เงินบ่
หนักหนาสาหัสอยู่ แต่ว่าลูกน้องก็จ่ายคือเก่านั่นแหละ
ตื่นมาแล้วกินเงินเกิด
เนาะ อาทำ
โอ
บ้านเห็น้ไหม
ยจะเข็นอย่างนี้เข็นอย่างนี้
ดีแล้วไม่มีใครมาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงเยอะ อันนี้น้องทำ 1,000 บาท อันนี้น้องเหมย 1,000 บาท
ขอบใจเด้อ
อันนี้จะเป็นน้องอลิส 1,000 บาท หลายคนว่า บัดล้านหน่อยคือได้เงินสู่เดือน เขาเฮ็ดหยังได้ มันคืองานพี่น้องทุกครั้งที่เขาถ่ายคลิปกับบ่าวหมีนั่นแหละคืองานเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่าจ้างค่าตัวเขา
คุ้มเด้อ
นี่ เขาก็สิได้ค่าแพมเพิร์ส
ขอบคุณค่ะ
แพมเพิร์สเดือนหนึ่งกับเปลืองหลายพอสมควรช่วงนี้นี่ก็บ่ได้ว่าแต่ค่าแพมเพิร์ส
เดี๋ยวเบิ่งแน่ แซ่แม่น มันแน่น
ค่านม แล้วก็ค่าอาหารพุ่นจะเคยได้กินปลาแซลมอนบ่ยายมานี่เขากินปลาแซลมอนพุ่น
มือพ่อ
ซุมื้อนี่ต้มปลาแซลมอน
แค่เขา
ใส่ข้าวกับแครอท อันนี้ค่าแพมเพิร์สหลานน้อย
ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกเดือน
ดึงตีนเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ่มีเรามีขอบคุณค่ะ
นี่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 
อันนี้ค่าบัตรเติมเงินยายรวย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมีแต่ค่า
นั่งอยู่งาน
คนมีค่า
กับไพ่เองจะไปไหว้ใช้หาหนึ่งเข่าหนึ่งโบได้ เอาห้องหมู่ไปนะบ่มีกับไพ่
บ่ได้ยัง
เอาไปจูดอันเพื่อง
ซื้อมาเลยเลย
ยายลุน100,000
ขอบคุณค่ะลำลำรวยๆด้วยจ้ะเด้
ให้ทุกเดือนไปยายสร้าง100,000
อ
ขอบใจขอบใจเด้อ
เตรียมไปงานบ่เนาะ
ยายมา2,000เอา
โอ้เดี๋ยวลายกระหมู2,000 บาท
ก็ยิบพิษเดี๋ยวนี้นะ
บาท
ออกมาหลุด เป็นเมื่อบ้านหลุด ทำหลุดไหวเพราะมันเลยเข้าไปไปล้าง
พี่น้อง อันนี้ของยายมานะจ๊ะ2,000
2,000 บาทเรียกว่า
2,000 บาท หูจักหรือยัง
อ่า
ค่าสร้าง ค่าไอ้นั่นแหละให้ลุงเลิศไปเฮ็ดอัน มองนั่งอยู่ห่มข้อให้เนาะ
งานหยังเขาเฮ้ย
ให้2,000 บาท
ของแฟนบอกเอก
พอหรือยัง ได้หลายกูหมู่ได้เจ้า
เอาให้เขาเนาะ
คุณยายได้สิเอาอยู่บ่
นำบ่อาบบ่ไป
โอ้ยคุณยายก็ยังบ่พอเงิน
เมื่อใช่หยาอีกได้แล้วก็ได้
อายายลี
ขอบคุณค่ะ
ค่าปลาแดกเป็งนัว
ลำลำด้วย
ยายแล้วบอกว่าเราเอาแล้วว่า เราก็เฮ็ดงานชูมือ ซับหญ้าชูมือฮักออกมาแต่สวนมาคำเนี่ย
มาขันคม
คุณยายจะเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ไล่ไหม ไล่ไล่ไล่ อันนี้เนี่ย
โอ้ยไปซื้อคนอาหารป่าก็มันจะจากยังไหม
ตัวยังอยู่ ยังอยู่ตัว
คุณยายจะเอากี่แสน เอาไป
ก็ไปใช้ก็ลืมเอามาให้
100,000
กินตัวออกมาแต่บ้านแล้ว
200,000 300,000พอ
อาสุคุณยาย
เขาอยากได้หลายจังสิให้
อ้าว
อันนี้เอาไว้
ว่ายังไง
ซื้อนมซื้อโอวัลตินกิน เนาะ
เต้นเสียงเพลง
ซื้อมันติดแล้ววะ
ยายบุญเอา
เอารีบไปเต้นน้ำเขาที่แมลงเนี่ย
ยายบุญก็ได้ได้พี่น้องแล้วยายบุญแล้วก็เฮ็ดงานชูเมอร์ มีหน้าที่คือ
เจ้าคือเอาหมูมาหลายแท้
เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่
เออ
เลี้ยงงัวแต่ละมื้อเนาะแล้วก็บ่ได้อยู่
นอนค่ะผมมา
บ่ได้ว่างอายายบุญ
เอามา
เราเห็นไปหน้าเมยนะ
ผูกนะ มาผูกอยู่นะอันพงกกยอนะบอก
อยากไปหน้าเมย
ยังเขาบ่ได้อันดำจอบบ่ละสาวทหารก็ไม่ก้นบอก จอดนะใส่ อนอยมันกระดับนามันมาเชิญกับบริดะ
เขาลงรอบหน้าแล้วเชิญ
ตัวโตของเฮาน่ะกับบริดะอยู่บ่งงมันมงแล้วมันเจ้า
4,000
ได้
โอ้ยเงินคือเบิร์ดละสัว เมื่อนั้นนะจ่ายคนงานไปนะ รวมๆประมาณ9 ล้าน
รวมหอดเอาค่ะ
9 ล้าน รวมทั้งอะไรของ
รวมทั้งเงินเอา
คิดเบิ่ง บริรวมค่าอยู่ค่ากินนะจ๊ะประมาณ10,000 กว่า อันนี้ของแม่น้องเหมย
ค่านะกะอันนั้นพอแห้งแล้วหมื่นปลาย 12,000ก็ค่าดับนา12,000
นี่มาดูใกล้
13,000
อันนี้ให้แม่น้องเหมยพี่น้อง 4,000 บาท ถามว่าค่าหยังกะ หลายๆอย่างอยู่บางสิ่งบางอย่างไงเพิ่นออกก่อน บางทีบ่มีก็จ่ายน้ำหลัง
ไปดมกูหาประทานอาบน้ำ
ค่าส่วนนั้นส่วนนี้ละให้ 4,000 พอ
หืนเด้อ
กินน้ำปลา
อ้าว
เอาแม่จบ
ยังบ่พอไปยายมาเอานี่พิเศษให้อีก นี่เอา พิเศษ
พิเศษบ่ตอนนี้
เสียสอง
เสียค่าไฟ
ยายรุ่นกับพิเศษอีกเนี่ยเอา100,000
ขอบใจหลายๆนะจ้า
ไปยายสร้างกับพิเศษอีกเนี่ยเอา
ขอบใจละลายขอบใจละลายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
พิเศษคือถามว่าพิเศษยังพิเศษไปดำหน้าซอยข่อย
เออ
เออ
ไปจอย
ก็เลยได้พิเศษ
พิเศษตัวนั้นบ่
ฝนตกกันย่างข้างนึงบอก
อันนี้นะของเจ้า อัน2,000นั่นของลุงเลิน
แล้วจะงานได้จาก
บุรพันธ์เลยน้ำกันเนาะ
แล้วก็ดีใจเลย
น้ำมันจับพูดก็แม่น
มาแล้วผัวถึงเขา
แล้ว ว่า
เจ้าเดี๋ยวบริเฮ็ดหยัง บริจับหยังซอยเรา เราไม่ติอยากถิ่มเสาทับเจ้าซื่อ
เซิร์นกับบ่ทันได้ดำบ่โต
เธออยากเธอ
นั่นแหละพี่น้อง เมื่อกี้มันจะพัน 4,000 5,000 6,000 7,000 7,000 8,000รวม
เก้าเก้า
อันนี้หมด 9,000 นะจ๊ะ ดำหน้านะเบิดหมื่นกว่าจ่ายลูกน้องนะเบิด 9,000
8 9 9,000
จักแสน
ไกลๆด้วยฮะ
2 4 5
6
7 8
6 7 8 9 10 11
จับดีๆเด้อ
ล้าน
ล้านกว่า
เอาไปทั้ง
600,000 กะ
ไป
อุ้ยเกือบ 2,000 นะ
2
3 4
ตีมันน่าจ่อย
7
น้องได้มีทะเล
นี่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 อร่อยไหม
8
สกปรกมันอะไรนะมัน
9 10 11นะ11,000ผู้นั้น
จ้า
รวมสรุปหมด 11,000นะจ๊ะ 11,000 ขนาดเราบ่ได้มาครบเด้อนี่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ไม่ดราม่านะจ๊ะ ผู้ใดมากับผู้นั้นได้ เมื่อย เมื่อยตามโทรกันแล้ว ตามกันแล้ว
ผืนอยากได้
ต่อไปบ่มีก็ใส่คนอื่นวิ่งตามมั่งเนาะ เมื่อยวิ่งตามคนอื่น อยากให้คนอื่นได้ก็ยากยาก ซุมื้อนี่บ่สนใจ ผู้ใดอยากได้ก็ทำงานเอา ผู้ใดบ่อยากได้ก็แล้วแต่ ปล่อยอิสระเนาะ
คนเผาคนร้ายบ่ได้เอาผักตบมาใส่มัน
ค่ำมืดเลยพี่น้องจ๋า
นี้เราลงไป
ไม่ใช่
ค่ะกินจะน้ำมาแกงชูกิน
เบิ่งแน่ยายมาลงไปเอาปลาขอนนี่เลยพี่น้องนี่
ค่ำเลยเนาะ
อยากได้กระเป๋าเงิน
ปลาขอนยายมาลงไปเอาวังค่ำนี่
มาหมดแล้ว
น้ำแห้งฝนก็บ่ตกเฮ็ดหยังกินยายลีมื้อนี้
โอ้ยตกกบหน่อยฝน
จนว่าไปที่ไหนอันนี้ก็ต้มกบไว้
ปลาที่เอามาได้ใส่เฮ็ดหยังกิน
โอ้ยแม่ให้แกงให้กินให้บ่ทันได้แกง
เออแล้วบ่ได้ไหวบ่เอามาให้ยายรุ่น
ไปยายรุ่นแกง
แกงปลาเค็งได้ยายรุ่นไปอันนี้ก็เมื่อไปแม่นไปใส่ซะ
เขาจะไปงาน
เขาสิไปงาน โอ้ยยามฝ่ายยามฝนก็ยังมีงานแต่งงานดองอยู่
คนบ่ได้ห้าม
อามาลาไปเลยเห็นยังแบบนั้น
ยัง
ถามแต่งยังไปแต่งตัว
อามาลาก็เตรียมไปงานเนาะนี่ หลานน้อยนี่ก็ทำงานกับบ่าวหมีตั้งแต่เกิดพู้นเด้พี่น้องจ๋า บ่ธรรมดาเนาะ
ไปเลยเนาะ
ปกติบ่าวหมีถ่ายคลิปหลานน้อยเนี่ย บ่อยอยู่เดือนหนึ่ง 30 มื้อนี่มีอยู่ประมาณ 20 กว่าวันเนาะ
ไปมาอาบน้ำ
20 กว่าคลิปถ่ายหลาน
อาบแล้วก็ไป
เพราะฉะนั้นก็
ไปนำก้น
มีรายได้ตั้งแต่มื้อเกิดพู้นน่ะ ได้เงินกับบ่าวหมีไปหมื่นกว่าแล้วเด้นี่ บ่แม่นสิฮอด 20,000 แล้วบ่นี่ ฮะ บ่ ตั้งแต่มื้อเกิดนี่ก็ได้ 10,000 พอแฮงแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีเงินต้องทำงานนะจ๊ะ
เห็นบอกกี้
ผู้ใดขี้คร้านคือบ่ให้เด้อ ต้องทำงานช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ ซุมื้อนี้ค่าไฟก็แพงเด้พี่น้อง จากเสียแค่ 400-500 บาท ซุมื้อนี้พันกว่า
เฮ็ดหยังอะนะ
หมด 900,000 กว่าเกือบล้าน ค่าไฟน่ะมันปรับขึ้นสองเท่า
พันปลาย 1,400 1,500
เคยเสีย 50 เสียแสน
ตึง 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 ดำนาแล้ว ดำนาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่นายายรวยบ่ทันได้ไปดำ
ของก่อนนะหา
ฝนก็บ่ตก มื้อนี้ก็มืดฝนอยู่เบิดมื้อเด้พี่น้อง
ช่องมื้อแล้วแห้งเคิ่งเคิ่ง บ่ได้มีน้ำแถวใกล้
อย่ายม อย่ายม เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็บ่าวหมีก็ถึงว่าสิค่าใช้จ่ายหลาย แต่ว่าก็จ่ายคือเก่าพี่น้องเนาะ
บ่ได้ปืนจัก
จ่ายลูกน้องทุกเดือน และก็มีพิเศษให้เดือนนี้ เพราะว่าเหนื่อยกันมาเกือบทั้งเดือน ดำนา
มีแต่หมาก
ทั้งก็แล้ว โอ้ย อย่าจับเขาเลยเนาะ โอ้ย
แตงลาย
นอน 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 นอน
มันเป็นโจยมีแต่หมาก
มีแต่โยม โอ้ย หมากแตงยายมา
อันนั้นนะบ่ หมากแตงลาย
หน่วยสิค่าศอกนะยาวๆ คืออันเขาขายในปากช่อง
เออ หมากแตงลาย
มันมีแต่ซ้ำแขนซ้ำแขนเนาะ มีแต่หน่วยอ่อนได้
มีแต่พอดี
สิค่าศอก
นั่นแหละพอดีกิน เออ ยัง
อยากไว้ชุก เอาไว้ชุก
เราว่าแซ่บ เราว่า เรากินแล้วบางอันแรกหันปาก
แต่เพิ่นปลูกนะ สวนมันกว้างๆ แต่ว่าปลูกน้อยเดียวหนึ่ง
พังทอดในมะกรูด
พังแล้วไปมื้อนี้แล้วก็พังให้มันจ่อยพังให้
พัง
เบิ่ง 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 ดีขาหน่อยมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นก็ออกมารับเงินพี่น้องเนาะ มากะจนค่ำ เพราะฉะนั้นวันนี้
มาลูกมา
บาทมือ
มาแม่มา
กระจายกันแค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็ทีมงาน
บัตรให้ไปชูบักใหญ่เอาไป
บัตรบ่อยากได้ บัตรบ่ได้
เอาแห้งป้า มันอยากได้แล้วเฮาปัดมือออก
สิปล่อยลงเนี่ยไปเอง
มันอยากได้แล้วเฮาปัดมือออก
ได้ บ่ได้แล้ว
ไปเองย่างโลด มันเริ่มคลานได้แล้ว คลานได้สองสามก้าวกระดึบกระดึบ
จากคลานกับทางไข่เนาะ ทางไข่แล้วก็ย่าง
ทางหน้าเด้อ
ไว้ในไหนี่นะ
มาขอหน่อยมา มา มาให้แม่มา
แซ่บ ยายป่งหม้อหน่อยเด้อ ยาย หม้อต้มกบนั่น
มาหาแม่ยายมา
ป้าบุญ
แนมหยัง
ป่งหม้อต้มกบหน่อยเด้อ
แนมไฟ
แนมหยัง
จักหน่อยเจ้าสิได้ไล่เอาพุ่นแล้วนี่นะ มันย่างนี่นะ
มันไปเป็นนะ ถ้ามันสิดื้อ
เจ้าคุมไว้นะมันก็หายนี่
สบายแต่ดำนาแล้วแหละพี่น้อง ก็มีเวลาแน่เนาะ ซุมื้อนี่ แต่กี้ยากแต่ดำนา แล้วกันแล้วก็สบายแล้ว แต่ว่าเลี้ยงงัว คลานไป คลาน
บ่ได้อยู่ได้อยากไป เหนียวเหนียวในกระตุก
เมื่อน้ำน้ำไหม้แล้ว
นั่งนี่ หันมานี่
มือจุก
หันมานี่ เบิดบ้านเบิดตระกูลก็มีหลานผู้เดียวเลยพี่น้อง ที่เหลือใหญ่เบิดแล้ว น้องทำก็โตแล้วเนาะ นี่แหละผู้ละมาแทนนี่แหละ บ้า ผู้นี้บ้ามาผลาญเงินนั่น เนอะ
อุ้มทางหน้า
ผู้นี้บ้ามาลักมรดกนั่น
อลิส อลิส อลิส
เดี๋ยวจะเห็นอะไร
อลิส
อยากยุ่งเฮ้ย
เพิ่นอยากไปหาไผอีหยังเดี๋ยวนี้นะ
คะเลาะเนาะ
บ่
อ่ะนั่งนั่งนั่ง อ่ะนั่งกระบี่ อ่ะนั่งกระบี่ หันไปพุ่น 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 อย่าอมมือ
น้องใบกลอย
มาทางนี้
คนหวยน้ำมัน
มันเห็น
ไป ไปนำยายรวยเร็วๆ
มันเห็นโลด
ไปนำยายรวยเร็วๆ
สิกัดมืออ้ายบัดเนี้ย
มืดฝนมากกับบ่ตกซ้ำ ป่าก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง น้ำคอน
น้ำแห้งหมดแล้ว
ลุงเลิศแล้วสูบน้ำใส่หน้าทนๆ อยู่นะ
ใส่กับบ่ฮอดใส่
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเบิดทุกคนสุคนที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวหมีพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย ช่วงนี้ก็ดำนาแล้วเรียบร้อยแล้ว ไปหาเฮ็ดกับข้าวแยกย้ายทำมาหากินพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
เก็บเอาไปทำตรง
ไปหาแกงป่ายายรุ่น
เก่าเบิดเดือน 8 นี่บ่ได้ว่าสิดำ
เร็วๆ แกงป่า โอ้ย คนยังว่าแล้วหลายเลย
คนบ่ทันดำก็มี เขาแซ่ยังหาคนไปหาไทยหกอยู่ หวานบ่ออก